นั่งลงก่อนสิจ๊ะ ถ้าไม่นั่งก็ไม่ให้กินนะ โอเค แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆกิน พื้นด้วยเนี่ยนะเห็นไหม น้ำลายเธอเต็มไปหมดละ ใจเย็นๆ ค่อยๆกินช้าๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆกิน อ่า ใจเย็นๆ เออ โอเค ค่อยๆ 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 แก่แล้วนะ แก่แล้ว จะกินเร็วแบบวัยรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวติดคอนะจ๊ะ เอา จัดไป ทีนี้ speed เต็มที่ speed เลย อ่ะ โอเค speed เลย อยู่ตัวแล้ว speed เลยจ้ะ อ่า จัดไป ลุย ลุย เวลาฉันบอกให้ลุยก็ลุย เต็มที่ อ่ะ ให้หมดถุงเลย โอเค จัดไป ใจเย็นๆนะ ทีนี้ใจเย็นๆละ โอเค โอเค อันเนี้ยเดี๋ยวแม่บ้านว่าเรานะ ถ้าเธอไม่กิน ถ้าเธอไม่จัดการอ่ะ เนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ย แม่บ้านว่าเรานะเนี่ย เธอจะไม่ได้ขึ้นมาแล้ว นี่ด้วย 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 ตรงนั้นด้วยนั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยซาลาเปาเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยเธอจัดการให้เราหน่อยไม่ได้เหรอ ก็เธอกินอ่ะ อ๋อ โอเค เออ ลืมไป แต่เรากวาดตรงนี้ดีแล้วนะ ฝุ่นไม่ค่อยมีแล้วแหละ ไหน มีใครสอนเธอให้ไหว้หรือยัง อ่ะ ไหน ลองไหว้เราสิ เอามือมา มีคนสอนหรือยัง ขอมือหน่อย ไม่มีใครสอน ไม่มีใครสอนเราสิ เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน เราเหนื่อยแล้ววันนี้